สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง อ่า ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืม อ่าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆไปนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมานะครับแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตหรือว่ารหัสเน็ตฟรีของเครือข่าย ทรูมูฟ ทั้งหมด แปด ตัวนะครับแปดรหัสนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีไว้แค่ศูนย์บาทพอนะครับ โอเคครับก็ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ เน็ตนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับใหม่ๆ โอเคครับเรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน สองสี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยม ตัวถัดไปนะครับตัวที่เจ็ดนะครับไอตัวที่สองนะครับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนห้าจิกใช้งานได้สามสิบวันนะครับดอกจัน เก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวที่สามนะครับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามหกสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสิบจิกใช้งานได้หนึ่งเดือนนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามหกสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับเรามาดูตัวที่สี่กันนะครับตัวที่สี่นะครับดอกจัน เก้าสามห้าดอกจันสามแปด สี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกนะครับไม่อั้นนะครับไม่ลดสปีดใช้งานได้หนึ่งเดือนหรือว่าสามสิบวันนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามแปดสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับตัวที่ห้านะครับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่หกนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน แปดศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน แปดศูนย์ สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่หกนะครับ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิก ใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดแปดศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิก ใช้งานได้เจ็ดวัน ไม่อั้นไม่ลดสปีด ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดแปดศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวที่แปดนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้าหก สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนห้าจิกนะครับ ใช้งานได้ห้าวัน ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยม และนี่ก็คือนะครับทั้งหมดนะครับ รหัสเน็ตฟรีหรือว่าโปรโมชั่นเน็ตฟรีของเครือข่ายทรูมูฟทั้งหมด แปด ตัว แปด รหัสนะครับ ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำการสมัครดูให้หมดเลยทั้งหมด แปด ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ต้องขออภัยด้วยไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง อ่า ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ